ไฟ ไฟตาไฟ ไฟชา เออชอ ชาชา ไฟ ชาชาชาไฟชาตา
ตัวอะไรตัวอะไร
ชอ ไม่ใช่ จออาจา
อืม
จาจาจ้าจ้าจ๋า ไฟ จ้า ตาจะเสีย
อืม
เออจออูจู จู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  จูจู จู จูจูใช่ไหมคะ
อืม
จูจูตาจือ จูจูตาจือ
ก็
จูจูตาจือ ก็ ก็
สระแอะ
วอแอะแวะ
วอแอะแวะ
จูจูวอแอะแวะ จูจูตาจือก็แวะมา
อืม
ชอชอช่อชอชอ
จอจานไปชอช้างได้ไงล่ะ
จอจอจ้อจอจอ จอจอ เจ้าจ๋อใช่ไหมคะ
อืม
เจ้าจ๋อสีซอ
อืม
ก็ไม่ใช่จอแอแจ แจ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  จอแอแจ แจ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  แจ ไก่ แจ้ ไก่แจ้ตี กะ อีกาไก่แจ้ตีกะอีกา
ถึงรสชาติน้ำซุปกระดูกหมูแท้ เน้นๆ หอม
ต่อเลยลูก
ผักชี
อะไรคะ
ต่อเลยลูกแม่ฟังอยู่
โอเค
แค่แปดบาท
เออจอ
สิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จอเอเจ เจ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  เจ๊จ๋าทำไมเจ๊ จู้จี้
อืม